หนึ่งในความประเสริฐของการอ่านสุเราะห์อัลบะกอเราะห์นั่นหมายถึงว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะคุ้มครองเขา และเมื่อเขาอ่านสุเราะห์อัลบะกอเราะห์นั้น เขาก็จะมีความพอเพียงแล้วและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งหะดีษบทนี้รายงานจากท่านนบีมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อัลอายะตาน มินอาคิร ซูเราะตุลบะกอเราะห์ มันกอรอะฮุมาฟีไลละติลละกะฟะตาฮู ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวถึงความประเสริฐของซูเราะห์อัลบะกอเราะห์ซึ่งเป็นสองอายะห์สุดท้ายนบีบอกว่าสองอายะห์สุดท้ายนั่นหมายถึงว่าเป็นอายะห์ที่มาจากอามานัรรอซูลนะครับถ้าพี่น้องไปเปิดพี่น้องก็จะเห็นถึงอายะห์นี้ซึ่งเป็นอายะห์ที่มีความสำคัญอย่างมากนบีบอกว่าสองอายะห์สุดท้ายในซูเราะห์อัลบะกอเราะห์ ถ้าใครก็ตามที่ได้อ่านมัน นะครับในค่ำคืนนั้นถือว่าเป็นการเพียงพอแล้วสำหรับเขา นะครับในคำว่าเพียงพอแล้วนี่นั่นหมายถึงว่าอัลลอฮ์จะคุ้มครองเขานะครับและก็ผลบุญคุณค่าของการอ่านซูเราะห์บักเราะห์นั้น ถ้าเราอ่านสองอายะห์สุดท้ายนี้ก็เท่ากับว่ามันเป็นการเพียงพอแล้วในการดำรงชีวิตของเราในความดีต่างๆมากมายที่เราจะได้รับในค่ำคืนนั้นนี่ก็เป็นหนึ่งในสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก่อนที่ท่านนบีจะนอนนะครับนบีก็จะอ่านซูเราะห์ อัลบะกอเราะห์นะครับซึ่งเป็นสองอายะห์สุดท้ายนะครับพี่น้องก็ได้ไปเปิดดูได้